เดินหันหลีหันขวางครับด้วยความกลัว
มาไหม ฮะ
เสือกใช่ไหมเราอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เสือก
อ่ะแล้วใคร
ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น
ก็หมายถึงเราน่ะชื่อเสือกใช่ไหม
ข้าพเจ้าไม่คิดว่าเสือกมาตามมาทำไมฮะ หน้าด้านจริงๆเลยเก่งนักเหรอฮะ
ใครหน้าด้าน
รู้ว่าเก่งมากนักเหรอ ฮะ เอาไง เอาเอาเลือดหัวผมเนี่ยล้างตีนสักทีดีไหม เอาไหม เอาไหมครับ
โหดอะไรขนาดนั้น ใจเย็นก่อนค่อยๆคุยกัน เรานรสิงห์หน้าปานน่ะตามมาให้เจ้าข้า
ตามมาให้ข้า
ใช่แล้ว
อ้าวถ้าข้าได้ข้าแต่เมื่อกี้แล้วไม่หนีมาหรอกอายเขาด้วย
เราตั้งใจว่าจะมายืนตรงนี้ ให้นายเสือกน่ะ ใช้มีดฟันเรามาได้โดยที่เราจะไม่ตอบโต้เลยแม้แต่นิดเดียว
พันเลยนะ
แต่ก่อน
อ้าว
แค่นี้ คุยกันก่อนตกลงกันก่อน ถ้าหากว่านายเสือกเนี่ยฆ่าเราไม่ได้ เรานรสิงห์หน้าปานถามอะไร เจ้าจะต้องตอบ และเจ้าต้องตอบมาให้ได้ด้วยถ้าหากว่าตอบไม่ได้หรือว่าโกหก เราเนี่ยจะเป็นคนตัดหัวเจ้าเองในเสือก
ก็ได้
ตกลงนะ
เจ้าค่ะ
เราได้เวทมนต์พระคาถา
อยู่ก็อยากตาย
พระคาถา มหาอำนาจ
ว่าไง
จอมราชนรสิงห์ พระนิ่งแน่
ตาย มึงเอาชีวิตมาทิ้งเหรอ เอายังอ่ะเอายัง
เป็นอะไรไป
ขอเดชะอาชญาโทษไม่พ้นเกล้า
เป็นอะไร
กระหม่อมฉันฆ่าพระองค์ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ทำไมถึงฆ่าไม่ได้
พยายามเมื่อกระหม่อมฉัน หยิบดาบเล่มนี้เงื้อขึ้นมาจากบั่นคอพระองค์ท่าน ได้มองตาของพระองค์ท่าน คุณพระเจ้าช่วย พระองค์ท่านมีดวงตามหาอำนาจ หม่อมฉันเกิดเกรงกลัวขึ้นมาในใจ เลยฆ่าพระองค์ไม่ได้พระเจ้าค่ะ แล้วหม่อมฉันคิดได้อย่างหนึ่ง
คิดได้ว่า
ถ้าเกิดฆ่าพระองค์ตายไปสักคนหนึ่งแล้ว รถคงถูกยึดหลายคันเลยล่ะ
อืม เหตุผลใช้ได้อยู่
นี่ก็เหลืออีกตั้งหลายเดือน
ฆ่าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ก็ดีแล้ว ถือว่าตอนนี้เรานะไม่ใช่ศัตรูกัน เพราะเราให้โอกาสเจ้าได้ฆ่าเราแล้วแต่ในเสือกเนี่ยฆ่าเราไม่ได้ ก็ตามที่เราตกลงกันเอาไว้ เรานรสิงห์หน้าปานถามอะไร เจ้าจะต้องตอบมาให้ได้ ถ้าตอบไม่ได้หรือว่าโกหก เราจับได้จะเป็นคนตัดหัวเจ้า
คณิตศาสตร์ไม่เอานะ
เราไม่ถามอยู่แล้ว
ภาษาไทยด้วย
เรื่องง่ายๆเรื่องใกล้ตัวนะต้องตอบได้อยู่แล้ว
ภาษา
เราอยากจะรู้ว่า ไอ้สุริฉัน เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย
ง่ายมากเลยตอบเลยแล้วกันสุริฉันเป็นผู้หญิงพระเจ้าค่ะ
สุริฉันเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ จริงเหรอพระพี่เมีย จริงเปล่า
ถะลึง
อะไร
จับลงจับไหล มันตีสนิทนะ
อืม พระพี่เมีย
ผมท่าน อย่า
จริงๆนะ
อย่ามองตากันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่เก่ง ไม่กลัวพง
มองตาข้าพเจ้า
ไม่ไม่
ไม่
ไม่นะ
ถ้าหากว่า
ไม่
ถ้า จะเล่นข้างล่างไหม
อ่ะ แต่คุณ
พูดอะไรขนาดนี้เนี่ย
ก็มองตาไม่ได้ยังมีดวงตามหาอำนาจอยู่พระเจ้าค่ะ
เราคลายพระคาถาไปตั้งไปตั้งนานแล้วจริงสิล่ะ
จริงนะหรือ อือหือ
ฟังก่อน ถ้าหากว่า สุริฉันเป็นผู้หญิงก็ดีแล้วเราบอกตามตรงบอกอย่างลูกผู้ชายว่าเราน่ะชอบสุริฉัน
ฮะ
น้องสาวของพระพี่เมีย อยากจะให้พระพี่เมียเนี่ยช่วยเป็นพ่อสื่อ ไปสอนความรักให้สุริฉัน ยอมมาเป็นเมียเรานรสิงห์หน้าปาน ถ้าอย่างนี้เนี่ย เราขอให้เราได้ เป็นอะไรที่บอก นะ
แรงไปปะหวา ก็แค่บทบาทน่ะ เธอทักแค่ตีไหลก็พอแล้ว
เดี๋ยว หักไปไม่ใช่ มันเป็นเสียงเฉยๆไม่เจ็บหรอก นะ นะ
แล้วแต่หัวหน้า
ใช่ไหมเราขอแค่นี้นะ
ตามใจ พระองค์ท่าน
ถ้าอย่างนั้นนะพระพี่เมีย
พระองค์ท่านให้กระหม่อมฉันเนี่ย
ต้องทำให้สุริฉันยอมเป็นเมียเราให้ได้
ฮะ
นะเราขอ
พระองค์ท่านคือ คือพระองค์ท่านให้หม่อมฉันได้เป็นพ่อสื่อ
ใช่
ทั้งที่กระหม่อมฉันก็ยังรักสุริฉันอยู่
อ่ะ
หม่อมฉันก็ หม่อมฉัน หม่อมฉันอกหัก
อกหักเหรอ
ใช่
โอ้โหตลกอกหัก ร้องเพลงเลย
ร้องเพลงเลยหนุ่มฟอรอเฟียวมีผมคนเดียวรูปรอจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแวะไปท่าข้ามเมื่อวาน แว้นไปผ่าข้ามสาวๆก็ถามว่าสอดรามใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไประยองเมื่อวานแว้นไประยองสาวๆระยองถามว่าคนระยองนี่
มายาวซะด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มันระยองนี่
คนระยองมาด้วย
นะเหมือนนี่
ไหนบอกอกหักไง
อะ
ไหนบอกอกหัก
ก็อกหักก็ต้องร้องเพลงให้มันคึกคืน
ไหนร้องซะสนุกเชียว
เออไปร้องเศร้าๆก็เศร้าใจหาเลย
ถ้าอย่างนั้นน่ะฟังนะถ้าหากว่าพระพี่เมียสามารถทำให้สุริฉันยอมเป็นเมียเราพระพี่เมียอยากจะได้อะไรบอกมาได้เลยทรัพย์สินเงินทองในท้องพระคลังหลวง นางข้าหลวงนางสนมมีหลายคนอยากจะได้สักกี่คนตามใจเลย
จริงหรือเปล่า
แต่ต้องทำให้สำเร็จนะ
ได้พระเจ้าค่ะเดี๋ยวจะลองทำดูนะ
ไป